สวัสดีครับกำลังหาคลิปปั้นไอดีดูกันอยู่ใช่ไหมล่ะ challenge ของเราในวันนี้นะครับทำยังไงก็ได้ให้ขึ้น OVR 115 ภายใน 6 วัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไรบ้าง แล้วจะเปิดได้ตัวดีๆ หรือเปล่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลย
Yeah.
Wisdom Top Up เติมถูกเติมไว เติมได้ 24 ชั่วโมง มีแพ็คหลากหลายให้เลือก และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ทั้งเพจแล้วก็ไลน์ปลอดภัย1,000,000%ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย มาครับ เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะ เราจะข้ามส่วนที่ระบบสอนไปเลยนะครับ มา ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารับของกันก่อน ผมบอกทุกคลิปนะครับว่าของพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะฮะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ID นี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะทำการเชื่อม EA แล้วก็ผูกบัญชีนะครับ เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งน้องเขาบอกว่าเพจเวลาเราอัพ OVR อย่างเงี้ยเราก็จะได้เพจใช่ปะทีนี้แบบหลายคนไม่ได้ น้องเขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่าแบบบัญชีชั่วคราวมันจะไม่ได้นะครับ ผมก็เลยลองเชื่อม EA ดูสรุปก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ โอเค แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า <laughs> ทำไมมีเมาส์ เพราะว่าเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ มีเหตุผลอยู่ ภาพมันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะ แค่ช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวเรามารับของในแคสกันก่อนเลยอุ้ยโปรตุเกส เฮ้ย มีลุ้น โอ้ย เจ้าฟิลิปครับ น่าจะดีที่สุดตั้งแต่ <laughs> สุ่มมาแล้วหรือเปล่า เพราะปกตินี่คือไม่วอล์กเลยนะ จากนั้นก็จับลงทีมไปเลยครับ ในส่วนของภารกิจ Kick Off นะครับ เล่นครบ 7 วันได้ของเยอะมากนะสำหรับ ID เริ่มต้น วันที่ 1 เราก็จะได้มันเป็น 3 ตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เพราะยังไงก็เอาไปย่อยอยู่ดี <laughs> จากนั้นก็ภารกิจประจำวันนะครับ อันนี้ก็เล่นทุกวันในวันละ 10 จิ๊กซอว์เลยนะ กว่าจะครบเนี่ย ไม่ใช่ดิ กว่าจะหมดกิจก็ได้ประมาณสัก 200 ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในร้านค้าเนี่ยมีแพ็คอะไรให้เปิดบ้าง ก็เดี๋ยวขอประเดิมก่อนเลย 3,000 มา มีค้าง มีค้าง สงสัยโหลดตัว อุ้ย บวก 40 นะ 40 นะครับ ผมมีค้าง มีค้าง <laughs> ไป ไม่ต้องมีทรงมีแสงนะครับ เนเธอร์แลนด์ CM อุ้ย ฮีโร่ เดิร์กเขาหรือเปล่า อุ้ย ได้เป็นเดิร์กเขา 114 แบบนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ เอ้ย จากนั้นก็จัดเรียงตัว และนี่น่าจะเป็นไอดีแรกเลยที่ผมปั้นมานะครับ สุ่มได้นักเตะที่แพงขนาดนี้จากล็อกอินประจำวันผมบอกเลยตอนนั้นคืออึ้งมากนะครับ ไผสิคิดว่าสิได้เนาะ ตอนแรกเนี่ยว่าจะลองตีเม็ด แต่ว่าดูราคาแล้วไม่คุ้มนะครับ ขายเม็ดเทาน่าจะคุ้มกว่า ก็ดักขายไปเลยนะครับ เต็มราคาแบบเบิ่มๆนะครับ ก็ได้มา800กว่า M โอ้โห รวมกับของเก่าตอนนี้มี900นะครับ ได้เวลาช้อปปิ้ง หวานเจี๊ยบ ก็นักเตะที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะบัลลงดอร์นะครับ อย่างที่ผมเคยบอก เพราะว่ามันถูกและดีมากนะครับ ดูดิ 3ตัวใช้งบไปประมาณ800บอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับ ไปเดี๋ยวไปเอาเข้าทีมกัน ณ ตอนนี้ OVR อยู่ที่ 99 นะครับ 101 แล้ว ปึ๊บ เอายัง ปึ๊บ 104 นะครับ จากนั้นก็ อัพ skill ไป อัพ skill ง่ายนะครับ เพราะว่ามัน fix มาให้แล้วนะครับ อัพเสร็จก็ train ตัว train เลเวล 11 นะครับ และนี่ก็คือสภาพทีมเราหลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง จากนั้นผมจะมาเล่นกิจอเมริกาใต้นะครับ ได้เพชรแล้วก็ได้แต้มแรงด้วย very good 100 นะครับ เล่นเสร็จก็มารับอีก 2,000 เล่นแบบเล่นง่ายแล้วก็ได้เพชรเยอะด้วย ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีก ผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้เข้ามาดูหรือเปล่า หรือว่ามันเพิ่งมี ก็ได้เป็นนักเตะ106มานะครับจริงไม่ต้องคิดเยอะก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก็เอาไปย่อยอยู่ดีนะครับ ผมจะสุ่มเป็น นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ได้อีก 2,000 กิจนี้ก็เล่นครั้งเดียวนะครับ เล่นเสร็จก็สบายใจนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาแลกของนะครับ ก็ไอ้แต้มเนี้ยก็หาได้จากการลงแรงนะ แล้วก็ทำภารกิจนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้เสกเพชร <laughs> หยอกล้อเล่น ก็ไปฟาร์มจากกิจนั่นแหละครับ ไอ้2กิจสลัดนั่นแล้วก็เบคแฮมนั่นแหละ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมผมถึงเล่นในโน้ตบุ๊กนะ ก็เอาไว้ฟาร์มเพชรนะครับ แต่ก็น่าจะทำได้แค่รอบนี้รอบเดียวนั่นแหละ ก็แน่นอนครับ เราจะไม่เปิดแพ็ค 7,500 นะครับ เราจะเปิดแพ็ค 30,000 เลยนะจ๊ะ เล่นของใหญ่ แพ็คนี้ดียังไงนะครับ ก็คือเนี่ยได้อะไหล่มาด้วยนะครับ แล้วก็ได้นักเตะ เอาไปแลกเหรียญได้หลาย M นะ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สเปนครับ ST ฮะ ไอคอนจิกรู ราอู โหมีได้ของแถมเป็นบูสเกตมาด้วยนะครับ โอ้ย112กับ115บอกเลยว่าคุ้มจัดนะครับ นี่เลยเหตุผลว่าทำไมผมไม่เปิดแพ็ค 7,500 นะ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะเปิดแพ็ค 7,500 แล้วเป็นไงอะ เกลือฮะ เล่นเสร็จคือต้องฟอกไต ผมแนะนำมือใหม่เลยนะครับเก็บให้ถึง 30,000 เก็บไม่นานนะครับ 2-3 วันก็น่าจะถึงแล้วนะ เรามาเปิดแพ็ค 3,500 ดีกว่าไม่ใช่แพ็ค 3,500 แพ็ค 30,000 นะครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นแพ็ค 15,000 มัวแต่พูดเมื่อกี้ก็ตีเม็ดลาอูนไปนะครับลาอูนลาอูซักลานะจ๊ะ งั้นขอเรียกเป็นลาอูแล้วกันนะครับ เหมือนอะไรจะไม่พอนะนี่ผมก็จัดไปเลยนะครับตัวอวยนะเทน22ไปเลยนี่จากนั้นเห็นไหม เราสามารถเอาอะไรมาแลกเหรียญได้อีกนะครับได้เยอะบอกแล้ว ก็เข้าสู่วันที่4อย่างรวดเร็วนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็วันที่4แล้ว มา ก็มาถึงเราก็จะมาแลกของกันก่อนเลยนะ ได้ของเยอะนะครับเนี่ย300 2,000 เพชร แล้วก็จะได้นักเตะลิเวอร์พูลมาอีกนะครับ1ตัวเป็น OR 110ซึ่งผมไม่น่าจะได้ใช้นะครับ จากนั้นจะมารับภารกิจลุงโลดนะครับ นี่ได้มาอีก 15M แล้วก็หลังจากที่เราเก็บ EXP ครบ250นะครับ จะได้มาอีก 5,000 เพชรโอ้ดีนะบอกเลย จากนั้นอันนี้น่าจะเป็น ที่ผมใส่โค้ดนะครับ ได้มาอีก 1,000 เพชรพอดีช่วงนี้รวยนะครับก็เลยมาช้อปปิ้งซะหน่อย ก็มาซื้อเป็น2 เซนเตอร์แบ็กนะครับใช้งบไป100กว่า M จากนั้นก็จับลงทีมไปเลย โอ้เวลา112แล้วนะครับตอนนี้หลังจากนั้นผมก็จะมาอัพ skill นะครับก็อัพเป็นตั้งรับนั่นแหละนะครับอัพไม่ยากหรอก นะครับ แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งหลังจากนั้นนะผมก็จะทำการ train นะครับจะได้เล่นง่ายๆหน่อย แล้วก็มาขายลาฟินยานะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนแผนก็คือลาฟินยาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเรานั่นเองจากขายเสร็จตอนนี้เราก็มีเงินประมาณ 340M นะ ตอนแรกก็คิดๆอยู่นะครับว่าจะเอาตัวอะไร ผมก็ดูอยู่ว่าไม่รู้จะเล่นแผนอะไรก็สรุปก็ได้มาเป็น3ตัวนี้นะครับใช้งบไป 270M ผมจะเล่น 4-1-2-1-2 นะครับ แล้วก็จะซื้อเป็น CM มานะครับนะสันติของเรา แล้วก็เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาทำให้ OR ของเราขึ้นเป็น113แล้วนะครับตอนนี้ แต่ดูเหมือนว่าอะไรเราจะไม่พอนะครับก็มาแลกไป 20M ชิวๆเสร็จแล้วเราก็จะทำการไล่ train ให้หมดเลยนะครับทุกตัวเลย เรียบร้อย แล้วก็ได้เวลาลง rank แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไต่มาจนถึง World Class 3แล้วแหละ ก็แอบเล่นมาบ้างนะครับ ตัดภาพมาอีกทีตำนาน V แล้ว อันนี้ก็จะได้สุ่มเป็นตัวขายได้ โอ้ได้มา 30M ก็ใช้ได้นะครับ ขายออกด้วย ผมก็ทำการไต่แบบยาวๆรัวๆปัวๆไปเลยนะจ๊ะ ขึ้นตำนาน IV เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกรอบหนึ่ง ก็ตามนั้นแหละ 30M แล้วก็อีก 60M ขายออกหรือเปล่า ขายออก เล่นมาจนตำนาน 3 แล้วนะครับ ตอนนี้ VA ของเรา ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเป็น Head to Head บ้างนะครับ เพิ่งอยู่มือสมัคร1อยู่เลย ก็ตามมาอีกทีวันที่ 5 แล้วนะครับผม ของที่ได้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนของได้แล้วอ่ะรู้สึกมันไร้ประโยชน์จัง แล้วก็มารับเป็นของจากภารกิจ Kick Off นะ ที่ 5 เนี่ยจะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าได้มาอีก 2,000 เพชร แล้วก็อย่าลืมมารับใน Star Pass อีกนะครับ สายฟรีอย่างเรามีอะไรให้รับรับให้หมดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตอบคำถามมาถึง ข้อที่ 9 แล้ว ก็ได้มาอีก 180 แต้มอัพ อย่าลืมนะครับภารกิจประจำวันนะ ใครจะรอให้ครบ 3 วันแล้วค่อยทำทีเดียวก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างนะ แต่วันที่ 3 นี่อย่าลืมทำนะครับ เพราะงั้นมันจะไม่รีให้นะ ก็มีอะไรจะมาอวดครับ โอ้ Challenge Ultimate ในที่สุดผมก็สามารถ ชนะมันได้ โอ้ย ID แรกเลยนะครับที่ผมสามารถชนะ Challenge Ultimate ได้ ปั้นมาไม่รู้กี่ ID นะครับ โคตรยากเลยทำให้ใครเล่นวะ ผมยังเหลือนะครับสำหรับกิจสลาตัน ยังเคลียร์ไม่หมดนะ จากนั้นก็ทำการเคลียร์นะครับ ก็เคลียร์ในโน้ตบุ๊กนั่นแหละ ใครมี2เครื่องก็ทำได้นะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็ดูหนังฟังเพลงไป อีกเครื่องหนึ่งก็ฟาร์มนะครับ บอกเลยว่าชิลจัด เราก็จะได้เป็นอะไหล่สลาตันมานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกลายร่างเป็นแต้มต่อเวลาพิเศษ แต่จะไปถึงขั้นตอนนั้นเราจะมาแลกเป็นแต้มอัพ rank กันก่อนนะครับ ถ้าเหลืออะไรเราค่อยเอาไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษให้หมดเลยนะฮะ ยกเว้นตัวของกิจใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแลกจิ๊กซอว์กัน ก็ตอนนี้ก็ได้แค่ 3,800 นะครับ น้อยมากอ่ะ ยังไม่ถึง 5,000 เลย ส่วนจิ๊กซอว์ได้มาอีก 50 นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็มีประมาณ 110 จิ๊กซอว์แล้วนะฮะ ตอนนี้ แล้วก็มาแลกเหรียญอีกนะครับ ช่วงนี้ทำธุรกิจแลกเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับหนีแลกอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอะไรเทนะครับ แล้วก็มาทำธุรกิจขายตัวนะครับ หลังจากยุ่งยากกับธุรกิจมานะครับ เราก็จะมา พักผ่อนหย่อนใจโดยการตีเม็ดนะครับ แบบฟินๆ ตีเสร็จก็อย่าลืมมา up skill กันด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเล่น CAM แล้วก็ RW ได้ด้วย จากนั้นเราก็จะมาลงแรงกันนะครับ ตอนนี้ก็ตำนาน2แล้ว ในโหมด VA นะ ของที่ได้นึกว่าตำนาน V ไม่เป็นไรนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ <laughs> ก็แวะมา train ตัวสักหน่อยนะครับ จะได้เล่นง่ายๆหน่อย ผมจะเอาขึ้นเป็นเวล17นะ ดอนแค่15พอ แล้วก็ได้เวลามาเซิร์งแรงแล้ว ไปอีกดาวเดียวก็น่าจะขึ้นตำนาน1แล้วนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะครับ ก็ตัดช็อตเล็กๆน้อยๆมาให้ดูนะครับ ใครที่เล่นแล้วหัวร้อนเนี่ยก็พักนะครับ <laughs> ค่อยมาเล่นใหม่นะ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นตำนาน1เดี๋ยวเรามาดูของกัน เฮ้ย ถือว่าได้ลุ้นนะ ตำนาน1อ่ะ ก็แค่ได้ลุ้นนะครับ อุ้ย EP เพิ่ม ไอซ์แลนด์หรอ CB โรม่า โอ้ ผู้ใดวะ โอ้110นะครับ ก็น่าจะไปย่อยเหมือนเดิมนะครับ ไต่ไปไต่มาเหลืออีกดาวเดียวนะครับ และดาวสุดท้ายก็มาแบบทันควันล่ะ ขึ้นแชมป์แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับสำหรับ VA นะ มาดูของกัน อันนี้ก็เหมือนเปิดแพ็ค 7,500 นะครับ วิ ได้ตัวไม่ซ้ำนะ วอล์กมาเป็น เดินสเปน CB พิซซ่า โอ้ ลาอู แต่นี่เป็นลาอูกองหลังนะครับ แล้วไอ้นี่มาอีกแล้วอะมาบ่อยจริงๆ แล้วผมก็จะมาแลกให้ครบนะครับ นี่ได้มาอีก60 ตอนนี้มี170แล้วนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ กว่าจะครบกิจก็น่าจะแลกตัวดีๆได้สักตัวหนึ่งอะ ตอนแรกว่าจะแลกใช่ไหมเคลื่อนแต่ขอดูก่อนนะครับ จากนั้นเราจะมาขายนักเตะที่ได้จากการลงแรงนั่นแหละ แล้วก็จะซื้อมาเป็นจูดนะครับ เราจะมาแทนเป็นเจ้าฟิลิป จากนั้นเราก็จะโอนย้ายค่า train ให้จูดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมา up skill กันด้วย ค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับ train แค่17นะ แล้วเข้าสู่วันที่6แล้วนะครับ วันนี้ตัวที่ได้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเอาไปย่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้ววันนี้ผมมีแผนว่าจะเปลี่ยนลีกนะครับ ก็หานานมากนะครับ กว่าจะได้ลีกเวลประมาณนี้มันหานานมากบอกเลย ใครที่มีเวลาก็ค่อยๆหาไปแล้วกันนะครับ ผมหาได้ประมาณนี้แหละ เวล32ได้มา 3,800 แล้วก็อายุ แล้วก็ได้อะไรมาเยอะนะ ทำเป็นเล่นไป แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เพชรผมครบ 30,000 แต่โชคชะตากลับไม่เป็นใจ เพราะแพ็ค 30,000 มันยังไม่เข้า ณ ปัจจุบันวันนี้น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งแพ็คน่าจะเข้าวันอังคารนะสำหรับแพ็ค30,000ผมก็เลยเปลี่ยนแผนมาเปิดแพ็ค15,000แทนนะครับ เราจะไม่เปิดแพ็ค7,500นะ เดี๋ยวเรามาดูกันแพ็ค15,000เราจะได้อะไร ปกติผมจะไม่ค่อยเปิดนะครับสำหรับแพ็ค15,000เพราะว่าเราสามารถเปิดแพ็ค7,500ได้2แพ็คเลยนะ แต่ว่ารอบนี้แปลกไปหน่อย และสิ่งที่ได้บอกเลย โคตรคุ้มอ่ะ รู้งี้แบบเปิด 15,000เปิด30,000ดีกว่านะครับไม่เปิดหรอก7,500โอ้โห แต่ถึงอย่างนั้นก็อยู่ที่ดวงของทุกคนนะครับ ผมก็จับยัดลงทีมไปเลยนะครับ บอกเลยตัวนี้ stack โหดมาก ของดีนะครับ เราก็จะทำการตีเม็ดไปเลย เอาขึ้นเม็ดแดงนะครับตัวนี้ เรียบร้อย อย่าลืม อัพ skill กันด้วยนะจ๊ะ อัพเสร็จเดี๋ยวเราไป train กัน วันนี้ก็โอนจากตัวเก่ามาก่อนนะครับ แล้วก็เอาขึ้นสักเวล21ละกัน เพราะว่า ได้ speed แต่ว่าตอนนี้เพชรผมเหลือประมาณ 17,000นะครับ ก็เลย จะมาลองเปิดดูนะครับสำหรับแพ็ค7,500ว่า มันจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ว่ารอบนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Black Friday นะเดี๋ยวเปิด เทียบกันไปเลยว่าของ Black Friday กับไฮไลท์เนี่ย อันไหนมันจะ ดีกว่ากัน จอร์ดี้หรือเปล่า โอ้ ได้เป็นจอร์ดี้ LV 112 นะครับ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ต่อมา แพ็คประจำของเรานะครับ แต่ได้ตัวไม่ซ้ำนะ เพราะว่า EMP ขึ้น กุลูกวยเหรอ CB คิมิเนสหรือเปล่า โอเค ก็ได้อยู่ อย่างน้อยก็ไม่ตรงเรท อันนี้เดี๋ยวน่าจะเอามาเล่นได้อยู่นะ หลังจากเอาจอร์ดี้เข้าทีมนะครับ ตอนนี้ OR แล้วก็ 115 เรียบร้อยจะกรู